แพงป่าหน่วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้า ได้ข้าวข้าวดอกกองสูงเสียดฟ้า คนที่นาลากลายเป็นโต มือเจ้าไปดี แม่เจ็บสำใดกันใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ ซอยกันห้องนะครับ จบแบบเท่ๆยินดีนำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลง ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่ม แม่นอาสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ขอบคุณเจ๊เฟิร์นนะจ๊ะจากกังนำคลินิก โอ้โห ขอบคุณสำหรับแบงค์พันนะฮะ ด็อกเตอร์กังนำคลินิก มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวคารอกองสูงเสียดฟ้า คนที่นาลากลายเป็นโต มือเจ้าไปดี แม่เจสำใดกันใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆยังออกรันเว ความหักสองเรายินดีนำ องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลง ผู้แขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ เสียงเสียงเสียง ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับโอ้ขอบคุณเซียนนท์ ขอบคุณด็อกเตอร์กำลังคลินิกด้วยฮะโดยเจฟเฟิร์นนะฮะ ขอบคุณเสียนนท์ด้วยนะฮะ มือนี้ปล่อยเพลงใหม่ครับมือนี้มาซ่อมกับดนตรีบอท่านเพราะว่าไปถ่ายงานอยู่ นะครับ พอโจกับองค์หญิงเป็นพรีเซนเตอร์ นะครับสำหรับกูต้าเน็กนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังนะครับผู้สนับสนุนวงน้ำนะครับปุ๋ยมรกตตะลุงอรุณครับโสม โอทีนะครับแล้วก็แอปวิวนะครับสบู่อิงออนแล้วก็น้ำยาปรับปรุงไฟไล่ครับ ดีใจครับมือนี้ปล่อยเพลง ตอนนี้นะครับ สิบสอง สิบสาม ชั่วโมงแล้วนะครับติดสองมาแรงในประเทศไทยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับกับผลงานเพลงฮักน้องได้สองเมาครับ เมาตอนอกหัก บอกคือเมาตอนเริ่มหาใคร ยิ่งเจ็บเท่าใด ยิ่งใจ ดีกรีเปลืองนัก ฝืนที่โรงพยาบาล คืออาการอายวันอกหัก หยุดแล้วความเมาเพื่อรัก หยุดพักทั้งรักทั้งเมา เสียงคนที่ว่าท่านได้เมาเลยครับ มืออื่นยังสิลองเต็มเพลงให้ฟัง มืออื่นขออนุญาตพี่น้องนะครับเพราะท่านได้ซ้อมใส่ดนตรี ขอบคุณหลายๆครับ ทุกกำลังใจกันแล้วกันเพิ่งลองเพลงในมือนี้นี่พี่น้องครับสามสี่มือหลังลองเพลงบ่ได้เลย นะครับ วัดลงคอตอมท้องสิ่งอักเสบนะครับขอบคุณกำลังดีขึ้นครับเมื่อนี้แหละครับนี่เลยลองได้แล้ว นะครับมืออื่นยังสิเต็มที่โอ้พี่น้องมาหลายเนาะขนาดโอ้แต่เวลาสำนีสุขอเสียงคนสิวน้ำกันสอดแจ้งเลยครับ มือนี้บ่เบาหลายตลกก็บ่เล่นหลายหูว่าพี่น้องไทยขอนแก่นมวนอย่างเดียวแม่นวะ ขอบคุณสำหรับท่านสทอดุลวงคำซาวน้ำเนอนะครับพร้อมคณะกรรมการผู้ที่ต้อบาจางมาตั้งแต่ ก่อนโควิดพุ่นนี่ นะครับเอาช่วงนี้ครับน้องโจครับบ่บยังหลายฝากศิลปินอีกหนึ่งคนกันแล้วกันปกติร้องหลายเพลงอยู่มือนี่เอาซ้ำนี่เดี๋ยวตอมทอมสิ้นหมอสั่งมาว่าเออฉันบ่ไหวครับบ่ขึ้นเวทีกันอะไรบ่ขึ้นเวทีกันสิบ่คือเนาะแม่นบ่ล่ะ เออนั่นเอาส่งให้พระเอกวัดศิวดลกับผลงานเพลงหนึ่งมาแรงอีกหนึ่งเพลงครับจากไข่สาวน้อยเพชรแพงเพชรแพงครับ เอาบ่แฟนสิเป็นไห้ครับ
สิขอถามเจ้าเป็นเป็นเอาบ่แฟนอายสิเป็น ให้
เจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่พสำเภา ห้าสามเก้าสามกทมขยับรถด้วยนะครับ
เอาว่าเป็นสิเป็นไห้ครับ
รถเก๋งสีขาวครับ ห้าสามเก้าสามกทมครับ
ฟ้าเพิ่นส่งมา ให้พ่อคนนี้ละเนาะที่อายหาแข่งพอปานสวรรค์ปานแต่ง ให้เฮาเกิดมา ห่วมสา อยากเอิ้นเจ้าว่าที่รัก ก็ยังติดขัดว่าเฮาบ่ทันได้เป็นแฟนกันสายแน่นความหักอายนั้น จากสิฮอดนอ บ่นอ อย่าให้คิดต่อหลายเด้อใจมันเพ้อแลนหาแต่เจ้า สิห้องหัวใจของสาวกันบ่มีภัยอายขอจองเด้อบ่เป็นอันกินอันนอนใจหำฮีหำฮอนหา เธออย่าให้อายรอจนเกิดโอ้แน่เด้อ ว่าหากเจ้า ลา สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นหายีโตน้องสิว่าจังได้ สิตกลงปองใจบ่ ลาบ่ทำชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้าหูว่า อายหักเจ้าเบิดหัวใจ ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นหายีโตน้องสิว่าจังได สิตกลงปองใจบ่ ลาบ่ทางชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้าหูว่า อายหักเจ้าเบิดหัวใจ อีกรอบสิขอถามเจ้าแฟนแฟนอ้าว น่ารักแต่ โตน้องสิว่าจังได สิตกลงปองใจบ่ ลา บ่ทางชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้ นิ้วแก้วตา อยากบอกให้เจ้าหูว่า ไอ้ฮักเจ้าเปิดหัวใจ เอาบ่แฟนอายสิเป็นไห้ หากเจ้ามีใจ บอกอายแน่เด้อเด้อ นะ ขอบคุณในหักน้องมานาน้องกันแล้วกันครับ